สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube เพื่อนไอทีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมจันทวรเพื่อนไอทีใน Zello อี พี ที่ แปด นะครับ ในระหว่างรอ ไลน์แมน นะครับ ก็เอาซะหน่อยนะครับทำคลิปซะหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาพาเพื่อนๆไปเพิ่มหรือลบบัญชีนะครับ เพิ่มบัญชียังไง สมมุติว่าเรามีเราสมัครใช้งานสอง user นะครับสองชื่อ call sign หนึ่งเป็น call sign ลูกหยี สมมุติว่าผมมีอยู่นี้ อีก call sign หนึ่งเป็น call sign เหม็นเขียวนะครับ ออยากจะลบตัวใดตัวหนึ่งนะครับทิ้งไปหรือหรืออยากจะเพิ่มบัญชีใหม่เข้ามา ก็สามารถทำได้นะครับเผอิญว่าสมมุติว่าเรามีเครื่องเดียวนะครับเราก็เก็บทั้งสองบัญชีนี้ไว้ หรือถ้าเรามีมากกว่านั้นเราก็เก็บไว้ sign in sign in sign in เอาไว้นะครับ วันดีคืนดี เราอยากจะเอา account ไหนมาใช้เราก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ
เซโล
อ้าวเข้าไปใน Zello ได้เลยครับ
เซโล
เมื่อเข้ามาใน Zello แล้วนะครับ ให้ไปตัวเลือกเพิ่มเติมอีกแล้วครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
อ่านี่ครับเคาะเข้าไปครับ
หน้าต่างป๊อปอัพ
หน้าต่าง pop-up ขึ้นมานะครับ ให้ปัดขวาไปเรื่อยๆ จะเจอคำว่า
ตัวเลือกออกจากการออก
นี่ครับ
ออกจากการใช้งาน
ออกจากการใช้งาน ตรงนี้แหละครับ ที่เราจะมานะครับ อ่า ก็เคาะเข้าไปครับ
บัญชี
นี่ครับ แสดงว่าเราออกจากการใช้งานมาแล้วนะครับ ตอนนี้ หรือภาษาอังกฤษก็บอกว่า sign out นะครับ เมื่อเราออกจากการใช้งานมาแล้ว ก็จะมีบัญชีอยู่ดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าใครมีบัญชีเดียวก็แล้วไปนะครับ แต่ถ้าใครมีมากกว่าหนึ่งบัญชีนะครับ ก็จะมี
หลิงเยา
อันนี้ก็เหม็นเขียวนะครับของผมนะครับ
รินเทิล
นะวรินทร์อันนี้ก็คือชื่อวรินทร์นะครับ สมมติว่าผมอยากจะ เมื่อกี้ผมใช้บัญชี
หลิงเยารินเทิล
วรินทร์นะครับ ตอนนี้ผมอยากจะใช้บัญชีเหม็นเขียว ผมก็แค่ปัดมาหาคำว่า
หลิงเยา
แล้วก็เคาะเข้าไปได้เลยครับ
ช่องสนทนาเพจหน้าสามจากสาม
นี่ครับ มันก็เข้ามาในเหม็นเขียวนะครับ
ยูนิตตัดการเชื่อมต่อแล้วช่องสนทนาเพจ
นี่ครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มค้นหาในรายเหม็นเขียว
อ่า นี่ครับ เป็นชื่อเหม็นเขียว ทีนี้ผมอยากจะลบ บัญชีวรินทร์ทิ้งไปนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไป sign in ในอีกที่หนึ่งนะครับ ผมก็มาหาตัวเลือกเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
ค้นหาในรายชื่อตัวเลือกเพิ่มเติม
อ่า
หน้าต่างป๊อปอัพ
แล้วก็ไปหาคำว่าออกจากการใช้งานหรือภาษาอังกฤษก็ sign up นะครับ
ตัวเลือก
sign sign out นะครับ
ออกจากการใช้งาน
อ่า นะครับ เคาะเข้าไป
บัญชี
ทีนี้ผมจะเอาบัญชี
หลิงเกียวรินขึ้น
วรินทร์เนี่ยนะครับ ออกจากการใช้งานนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ลองเคาะ เคาะ เคาะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้นะครับ ปึ๊บ
รินขึ้น
อ่า เขาจะมี pop up ขึ้นมาว่าวรินทร์นะครับ หรือชื่อบัญชีนั้นๆที่ท่านเคาะสองครั้งนะครับ จากนั้นก็ปัดขวาไปครับ
รินขึ้น ลงชื่อเข้าใช้งาน
ลงชื่อเข้าใช้งาน อันนี้คือเราไม่อยากลบ เราจะเข้าบัญชี เราจะเข้าใช้งาน แล้วก็เข้าตรงนี้เลยก็ได้ หรือปัดไป
ลบออก
ลบออกนะครับ เมื่อลบออกจะเป็นยังไง ลองลบดูครับ ปึ๊บ
บัญชี
ทีนี้ก็จะมี
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ เครื่องปั๊มนะครับ <laughs> เครื่องปั๊มนะครับ ก็จะมีแค่
หลิงเกียวตัวเลือกเพิ่มเติมหลิงเกียวสแกน คิว อาร์ Code ปุ่ม
นี่ครับ ก็จะมีแค่บัญชีเดียว นอกจากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มบัญชีเข้ามา เราก็แค่ปัดไปหาคำว่า
เพิ่มการติดต่อปุ่ม
เพิ่มการติดต่อนะครับ ก็สามารถเคาะเข้าไปตรงนี้ได้
เพิ่มบัญชี
อ่า แล้วก็
เพิ่มบัญชีลงชื่อเข้าใช้ปุ่ม
นี่ลงชื่อเข้าใช้ อันนี้คือเรามีบัญชีอยู่แล้ว หรือเราต้องการที่จะสมัครนะครับ สมัครบัญชีใหม่ แล้วก็เราก็แค่ปัดไปหาคำว่า
สร้างบัญชีผู้ใช้งานปุ่ม
สร้างบัญชีผู้ใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราเคาะตรงสร้างบัญชีผู้ใช้งาน ก็จะกลับย้อนไปไปหาคำว่า อี พี หนึ่ง นะครับ ของผมที่ทำไว้นะครับ แต่คงจะไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่นะครับ แค่เราสมัครใหม่แค่นั้นเองนะครับ แค่เรากรอกชื่ออีเมล ชื่อเข้าใช้งาน รหัสผ่าน ประมาณนั้นนะครับ เราไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่ เพราะว่าเราแค่ออกจากระบบนะครับ ผมจะเข้าบัญชีเหม็นเขียวละ ผมจะไม่สมัครแล้วก็ไม่ลงชื่อบัญชีอื่น ผมก็แค่ย้อนกลับมา
กลับปุ่มบัญชี
ผมก็ปัดไปหาคำว่า
สแกน คิว อาร์ Code หนึ่ง คิว
อ่า เหม็นเขียวนะครับ เข้าไปนะครับ
ที่ผ่านมา
ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อ เพื่อนๆนะครับที่ใช้ Zello คนที่มีหลายบัญชีนะครับแต่ ยังหาอุปกรณ์ที่จะมา sign in เอาไว้ไม่ได้นะครับมีแค่เครื่องเดียวแล้วก็ sign in sign in หรือเข้าสู่เข้าสู่ระบบหลายๆบัญชีแล้วก็เลือกใช้งานเอานะครับคงจะมีความสุขไม่น้อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปอีกแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับใน คลิป หน้านะครับคือ อี พี ที่เก้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ